มาอีกหนึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงความรู้เรื่องเสื้ออาจจะไม่ค่อยมีต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับวันนี้แบบ Fivesixone เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาเปิดกระสอบครับแต่ว่าเป็นกระสอบแขนยาวเข้ามาเปลี่ยนแนวกันบ้าง EP 1 EP 2 เป็นแขนสั้นนะครับแต่ EP นี้เป็นแขนยาวนะครับเราไปดูเลยว่าป้ายอะไรแล้วก็มีอะไรในกระสอบบ้างครับ Let's go วันนี้มาคนเดียวนะครับอีกคนนึงไม่ต้องสงสัยนะครับ เขาไปโรงเรียนนะครับอีกคนไปโรงเรียน วันนี้ก็ถ่ายคนเดียวไปก่อนเดี๋ยว EP หน้ามันกลับมานะเดี๋ยวรอดู แข็งโอ้ยไปครับขอเก็บอันนี้แป๊บนะครับ ลุยกันเลย เป็นป้าย Goalส้มนะฮะโกส้ม โกส้มไปดูกันเลยครับวันนี้คนเดียวอาจจะเร็วหน่อยนะครับคนเดียวอาจจะเร็ว ขออนุญาตเงียบเงียบเงียบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรากระสอบมาจากร้านอีกร้านนะครับร้านนี้เลยครับ สวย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  สวยนะครับสวยสวย สกรีนดีนะสกรีนดีมาก ไหมพรมอะไรมีหมดเป็นแขนยาว เหมาะกับหน้าหนาวช่วงนี้มากเลยครับ ประมาณ160ตัวนะครับกระสอบนี้ ใครสนใจก็ แคปหน้าจอได้นะครับคลิปน่าจะลงไม่เกินอาทิตย์หน้าฮะ เน้นขายน้ำสองดีกว่า หัวก็มีแหละแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้จักนะแขนยาว สภาพสวยๆดีๆเยอะๆ เป็นผ้าไหมพรมเยอะนะครับเป็นไหมพรม ก็เหมาะกับหน้าหนาวช่วงนี้มากเลยครับช่วงนี้ก็หน้าหนาวก็เลย เป็นกระสอบแขนยาวนะครับเพราะว่าสวยๆไซส์เล็กๆนี่ก็เยอะนะครับ หัวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากก็คือเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนึกว่าไม่มี สุดท้ายก็มีจนได้ฮะเบตตี้บูฟนะครับ แต่ว่าเสียดายไซส์ S เบตตี้บูฟเรียบร้อยครับลั่นไปดีครับ ลั่นไปดีครับ ไซส์ S เสียดายไซส์ S นับหนึ่ง ดูชัดๆอีกครั้งครับ เบตตี้บูฟจัดไป มาแล้วครับหัวเริ่มมาแล้วหัวเริ่มมาแล้ว นึกว่าแขนยาวไม่มีหัวนะแต่สุดท้ายแม่งมีอ่ะ โอ้โห โอ้โหเบตตี้บูสุดยอดเลย หลุดมาได้ไงเนี่ย คือเอาเลยนะว่าคลิปนี้กะแบบเอาน้ำสองมาขายหน้าบ้านไม่คิดว่าจะหลุดหัวมาขาย ใน IG นะก็ IG ก็ฝากด้วยนะครับ IG แล้วก็เพจครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงเสื้อประมูลเยอะเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยไปจริงจังกับ หัวผ้าเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆน้ำสองนี่เอามาขายหน้าบ้านซะมากกว่าเพราะว่า คือหนึ่งทุนมันก็ไม่ได้เยอะครับแล้วก็มันขายได้เรื่อยๆแต่ถ้าเป็นหัวนี่ทุนมันก็มาสูงแล้วเราต้องพยายามขายให้หมด บางตัวเนี่ยเป็นแบรนด์นะแต่ว่าผมไม่รู้จักนะก็ ปล่อยผ่าน มีสองตัวแล้วกัน ใครอยากเห็นกระสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ถ้าผมเจอคอมเมนต์ไหนที่แบบผมอยากเปิดแต่ผมเปิดให้ไม่ต้องห่วงผมเปิดให้แน่นอน เพราะผมก็สายเปิดแล้วผมชอบมากเลยเปิดกระสอบแต่ถ้าเปิดสองคนมันก็ดีนะทีนี้เปิดคนเดียวมันเหงาๆนานด้วยแล้วก็มันเหงาด้วยไม่มีใครเล่นมุกตบให้เล่นคนเดียวจะเป็นยังไงยังสีเหลือง ไม่มีใครเล่นด้วย เศร้าครับเศร้ามาก ชุด เป็นหมีโอเคนี่สวยอยู่ นี่ก็ลายสวยนะ ลายหลังแม่งสวยว่ะ ลายหลังแม่งสวยอ่ะ ขอเก็บอันนี้น่าเป็นหัวด้วยนะเก็บเป็นหัว สวยอันนี้สวย ตัวไหนที่ผมไม่รู้แล้วผมโยนไปก็ บอกได้นะ อย่าด่ากันอย่าด่ากันแต่ว่าบอกได้ว่าคือตัวอะไร บางทีเราก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรนะครับ แค่มาเปิดให้ดูเฉยๆ ผ้าพื้นอ่ะแขนยาวส่วนมากจะเป็นผ้าพื้นเยอะนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสเลย เพราะแขนยาวถึงจะมีลายหรือว่าไม่มีลายมันก็ขายออกอยู่แล้วเพราะว่า หนึ่งคนเอาไว้ใส่ทำงานเอาไว้ใส่นอนเวลาหนาวๆโอ้ได้เยอะเลยนะ ตัวนี้สวยตัวนี้สวยมากเลย เฮตตี้บู อันนี้เป็น มันเป็นเหมือน คริสต์มาส บางตัวนี่หนาเลยนะโอเคเลยนะบางตัวหนาแบบ กะใส่แล้วนอนหลับสบายหน้าหนาวไม่ต้องกลัวหนาว เนี่ยเป็นซิปอีกแล้ว หนาว ก็อย่าลืมกด sub กด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับที่ ได้มีทำแบบไม่ได้กะแบบจะดังอะไรแค่มาถ่ายให้ทุกคนดูว่าเราเนี่ยเปิดกระสอบอะไรบ้าง ส่วนแต่ว่าบางคนเนี่ย ไปเปิดจะเปิดกระสอบนี้แต่ว่ามันไม่มีรีวิวก็มาดูช่องผมได้นะครับ แต่จะไม่ใช่ทุกป้ายนะเฉพาะบางป้ายนะ คือแบบจะรีวิวคือแบบ รีวิวให้เห็นเลยว่ามันมีอะไรบ้างว่าจะควรจะซื้อไหม คุ้มไหม แต่ผมบอกก่อนว่ากระสอบนี้ ราคา 2,900 บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มมาก มันมีประมาณ160กว่าตัวแล้วมันตกต้นทุนตัวนึงไม่ถึง20 บาท ตั้งถึงแขนยาวอะครับมันสามารถขายได้เยอะนะ แขนยาวเนี่ยบอกเลยว่าน้ำสองขายได้นะคุณจะขายตัว40 35 50ก็ได้นะครับเพราะแขนยาว อันนี้เป็นผมมีอีกหนึ่งตัวนะอันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆลายทหาร เป็นไม่ใช่ลายทหารดิลายแบบคล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไรนะต้น เป็นลายต้นไม้ครับต้นไม้ลายต้นไม้ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับขออนุญาตด้วยครับ ไซส์เล็กไซส์เด็กมีหมดไซส์เล็กไซส์เด็กแต่ติดอย่างหนึ่งนะผมชอบคือ มันไม่ติด XL แบบ 2XL 3XL มันไม่ติดนะ คือได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วผมชอบมากเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยตัวนี้ I like you โอเค มาอีกหนึ่ง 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 มาดิ มาดิมาดิ มาอีกหนึ่ง นี่ผมเพิ่งรู้นะว่าแขนยาวแม่งหัวมันก็มีให้เล่นเหมือนกระสอบแขนสั้นเลย แต่ผมแม่งไม่สนใจอีก ไม่ดีนะ โอ้มัดย้อม มัดย้อม มันไม่เป็นเบนนะ มัดย้อมแต่ว่าขาย ไม่ใช่หัวดำนะไม่เอา นี่เป็นลายคล้ายๆลายทหารนะครับ นี่ก็ได้ครึ่งกระสอบแล้วนะประมาณครึ่งกระสอบ ขอไปครับผมไม่มีไมค์จริงๆนะแต่ EP หน้าผมพยายามจะซื้อไมค์นะทุกคนรอหน่อยนะ เพราะว่า มีไมค์มันดีเสียงรบกวนจะได้ไม่เข้า นี่ไงมีอีกแล้ว สวยมาก เฮ้ยเฮ้ยสนุปปี้ สนุปปี้ กูงงมากเลยทำไมหัวแม่งมาแต่ไซส์ S ไซส์ S วะไอ้สัส ไอ้เหี้ยกะไม่ให้ขายกันเลย ฮะ กะไม่ให้ขายกันเลยใช่ไหม เนี่ยนี่ก็เป็นหัวไปได้เลยนะเป็นคล้ายๆมังกรแล้วมี ธงนะ เป็นหัวไปก่อนถ้าขายไม่ออกก็ เอาขายหน้าบ้าน ซุปเปอร์แมน มาแล้วครับ ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนนี่ไซส์ดีนะไซส์ดีเลย ซูเปอร์แมนไซส์ดีเลยนะครับ ติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง Minecraft ใครบอกแขนยาวไม่มีหัวดูซะแขนยาวไม่มีหัวใครบอกดูซะมันมีแต่มัน นี่ฉลามปะเนี่ย ใช่ฉลามนี่ไง สวย แต่แม่งมึงเอาไซส์ใหญ่ๆมาให้กูบ้างก็ได้สัส มึงเอาแต่ไซส์เล็กๆมาเนี่ยกูจะขายไงขายลูกค้าเนี่ย กูได้แต่เก็บได้แต่เก็บ นี่อะไรแบ็คเบิร์นโอเคบอลมา ไม่ใช่ เดี๋ยว พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น คิส ดูบอลเยอะไปก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ติดบอล ไปต่อกันต่อนะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันก็ ใช่ปะเนี่ย มันคือ ไม่รู้แต่เป็นเกี่ยวกับกุหลาบนะครับ แต่บอกเลยว่ามันอย่างสวยโคตรสวยหน้าหลังด้วย หน้าหลังด้วย ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เดินทางมาเกือบ ประมาณ 70% ได้ไหม หิวตอนนี้หิวไม่กินเลยหิว คนรีบๆนะผมหิวจริงๆไม่ได้กินอะไรเลยตื่นมาก็อาบน้ำถ่ายคลิปเลย คลิปนี้มันน่าจะยาวหน่อยนะทุกคนทำใจหน่อยนะเพราะถ่ายคนเดียว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้อะ ขอแค่กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมก็ได้นะ ให้สวยๆนะทุกคน ต้องปั้งแล้วป่ะ ต้องปั้งแล้วป่ะนี่เจอแขนแบบนี้แล้วแขนแบบนี้ขายดีผมบอก มันแบบเหมือนสไตล์เด็ก ฮิปฮอปนะนี่ เป็นกีตาร์นะนี่เก็บเลย เก็บเลย เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับทุกคน ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะไม่มีไมค์ เดี๋ยว EP หน้าสัญญา มีไมค์แน่นอน อาจจะเป็นไมค์ถูกก็ได้นะแต่ว่า ทำใจหน่อยนะ ไม่รู้เป็นอะไรต่ออะไรอ่ะไม่รู้จัก ผมรู้ว่าทุกคนรำคาญนะเสียงไก่มั่งเสียงรถมั่งเสียงคนมั่งเสียงโอ้หลายเสียง ทำใจเลยครับ หลายเสียงทำใจทำใจ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว สวยสวย เป็นผ้าไหมพรม หัวก็มีเท่านี้แหละน่าจะมีเท่านี้แหละหัว ไม่เยอะ บอกแล้วมีเท่านี้ก็โอเคแล้วหัวไม่ต้องมีเยอะ ไม่ได้หวังหัวด้วยนะครับ บอกแล้วผมไม่ได้หวังแคปอีกแล้ว แคปอีกแล้วไปเจอกันได้ที่เพจ561-2 แล้วก็ VTT นะ จะเป็นประมูลเนี่ยแคปอีกแล้ว แคปอีกแล้ว ไม่รู้อ่านถูกไหมนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัย ก็ไม่ได้รู้ ไม่ต้องพูด อย่าให้ต้องดังอย่าให้ต้องดังผมไม่รู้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  เหมือนใครคนหนึ่งเลยบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะ อ้วนตายห่าเฮ้ยโทษครับโทษครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะ ไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้พูด แม่งบางตัวแบรนด์ดีนะเนื้อผ้าอย่างดีแต่ไม่รู้จัก ไนกี้โอเค ไนกี้ ตัวสุดท้ายเป็นลายทาง ปิดสวยไหมตัวนี้ บล็อกนะ เป็นแบรนด์เยอะนะเนี่ยป้ายเดิม ป้ายนี้ ก็หมดแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ
Yo, come on, y'all.